เฉียดอยู่ใช่ไหม
มีมีมี
นี่คะแบบนี้พับได้ทุกตัวเลย
ใช่ใช่
ใช่
พี่ครับรถ
เขามาถาม
เขาบอกแล้วเขามาถาม
เพราะว่าของพวกพี่เขาพับได้
นะ
มีริมทางเดินที่เป็นสองเก้าอี้
เต็มไม่เต็มเขาจัดให้เราค่อนข้างจะสะดวก
แต่สายตาเนาะ
สิริพงศ์สิริพงศ์ครับ
ปุ๊ของปุ๊อยู่ในนี้ มาคนต่อไปมามา
ทางมานี่เป็นครั้งแรกที่มีการแบบ
แอปโอชะที่โหลดนี้
โอเคครับ มือลงก่อนหนึ่งสองสามยกมือขึ้นครับ โอเคครับ
พร้อม นักกีฬาทั้งทั้งเจ็ดคนตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่นักกีฬาที่บาดเจ็บก็เต็มที่กับการแข่งขันครั้งนี้ครับเพราะว่าเขาได้รอคอยมา มานานประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วครับในการฝึกซ้อมพยายามจะบอกเขาว่าผมจะไม่ได้กดดันนักกีฬานะครับก็คือ จะให้ให้ทำในสิ่งที่เราฝึกซ้อมและนำไปใช้ได้ในการแข่งขันแล้วผลลัพธ์จะออกมา ดีเองนะครับคือผมไม่ได้กดดันเขาครับผม
ความคาดหวังก็คือจะ ทำให้ได้ ให้ติดหนึ่งในสามค่ะของของหญิงคู่อะค่ะ คนไทยทุกคนนะคะร่วมเป็นกำลังใจให้นักกีฬาคนพิการ ทีมชาติไทยทุกคนที่จะไปแข่งพาราลิมปิกที่โตเกียวครั้งนี้ เอ่อทีมนักกีฬาคนพิการทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนเหมือนกันค่ะเราจะผ่านพ้นโควิดนี้ไปด้วยกันด้วยไปด้วยกันแล้วก็เอาความเอารอยยิ้มมาให้คนไทยทุกคนค่ะ